สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ 5 ครั้ง ราคาไม่เพิ่มไม่ลดเท่ากับวันอังคารค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:23 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 27,000 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,900 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 27,500 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,408 บาท 72 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ปอดโกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1820.90 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับลดลงเล็กน้อย เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่เพิ่มขึ้นค่ะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1821.971 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.35% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.326 ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.04% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ